สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มีเป็นโมเดลนะในการวิเคราะห์ลูกค้าเลยนะครับ จาก หลักการของต่างประเทศนะครับ มีการวิจัยรับรองถูกต้องนะครับ เป็นฝรั่งเนี่ยเขาคิดค้นโมเดลว่าทำยังไงเราถึงอยากจะจำแนกประเภทของลูกค้านะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของนิสัยใจคอเรื่องของบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยมันยากตรงที่มันวัดไม่ได้ถูกไหม มันก็จะต้องอาศัยเรื่องความน่าจะเป็นหรือว่าประสบการณ์นะครับ ก็เลยอยากจะหาโมเดลที่มันเอาไว้ใช้วิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราเจอลูกค้าสไตล์ไหนเนี่ยเราจะได้ปรับการสื่อสาร ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับ การสื่อสารกับลูกค้าที่ตรงแล้วก็ถูกจริตนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยเปิดใจลูกค้าแล้วก็ก้าวสู่โอกาสในการปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราเรียกโมเดลนี้ว่า DISC Model นะครับ มันเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ตัวบุคคลเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ประเภทหลักๆ จริงๆ DISC ก็คือมาจากตัวย่อ DISC เนี่ยแหละครับ แสดงว่ามันจะต้องมี สี่ บุคลิกหลักแน่นอนนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีแนวทางหรือวิธีการตัดสินใจรวมถึงที่เราต้องเลือกสื่อสารเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนนะครับ การที่เราเข้าใจเรื่อง DISC Model เนี่ยมันจะทำให้การขายแบบ B2B เนี่ยคือง่ายขึ้นนะครับ ดูเป็นมืออาชีพขึ้น เลือกคำสื่อสารได้ดีขึ้น เราก็จะสามารถปรับแนวทางในการขายให้กับลูกค้าได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ มาพบกันเลยนะครับว่า D ตัวแรกนะครับ คือ dominant นั่นเองนะครับ ลูกค้าประเภทแรกเนี่ย dominant แปลตรงๆเลยก็คือลูกค้าที่ จอมควบคุมจอมที่จะใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ย dominant dominate เนี่ยศัพท์มันก็แปลตรงๆก็คือแบบการ ใช้อำนาจที่ใหญ่กว่าในการ control ที่ เอาคนที่อำนาจเล็กกว่านะครับหมายความว่าคนบุคลิกเนี้ยจะเป็นคนที่มีลักษณะตรงไปตรงมานะครับ เป็นคนที่ชอบควบคุมเราดูสถานการณ์ด้วยชอบควบคุมการสื่อสารการสนทนานะครับ มีแนวโน้มว่าเราเจอกลุ่มนี้เราจะต้องพูดให้น้อยกว่าเขานั่นเองนะครับ ให้เขาเนี่ยปล่อยให้เขาเป็นคนควบคุมการสนทนาจะดีที่สุดนะครับ จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ รวมถึงการกล้าได้กล้าเสียนะ บุคลิกนี้เนี่ย เหมาะนะ ถ้าเกิดคุณจะขายนวัตกรรมแล้วคุณเจอลูกค้าสไตล์เนี่ย พวกสิ่งใหม่พวกอะไรถ้าเกิดเขาเห็นว่า มันใช้ได้มันดูแล้วมีประโยชน์เนี่ยเขาตัดสินใจซื้อได้ไวมากนะครับ นึกถึงลูกค้าที่มีตังค์ผมว่าพวกคุณเคยเจอนะ มีตังค์อาจจะเป็นแบบไปเจอ ซี อี โอ ไปเจอคนใหญ่คนโตเนี่ย present แล้วมันอาจจะถูกจริตเลยแล้วเขาชอบอ่ะเขาซื้อเลยเซ็นเลย นะตัดสินใจเร็วนะครับ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับ ซึ่งเวลาเราจะขายกับคนกลุ่มนี้เนี่ยแล้วก็การสื่อสารนะครับ เราควรจะเน้นความกระชับนะครับ มีความน่าเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้านะครับ ถ้ายิ่งเป็นสิ่งใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ย demo หรือให้เขาเนี่ย มีส่วนร่วมในการเข้ามา ในในเรื่องการนำเสนอเนี่ยในเรื่องการทดสอบสินค้าการสาธิตจะดีมากนะครับ อันนี้จะดีที่สุดเลย เช่น เรากล้าให้ลูกค้าทดลองใช้ทดลองขับอะไรเงี้ยทดลองเล่นทดลองสาธิต เขาบอกว่าเฮ้ยแม่งดีว่ะ อันเนี้ยเขากล้าที่จะซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเจอกลุ่มนี้เนี่ยผมผมคิดว่านะเป็นกลุ่มที่ขายง่ายมากๆนะครับ แล้วข่าวดีก็คือกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นสไตล์ dominant เนี่ยคือลูกค้าที่เป็นพวก Manager หรือ Decision Maker นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะระดับเจ้าของเนี่ยหรือว่าพวก Chairman จี เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ย ยิ่งพวก Self-made นะ ถึงถึงบอกไงครับ เวลาขายคนรวยที่แบบ New Money อ่ะมันแม่งขายง่าย เพราะว่าคนรวยกลุ่มนี้อยากมีอำนาจอ่านึกถึงแบรนด์เนมอ่ะ แบบเวลาทำไมคนคนที่มันเพิ่งรวยมันชอบนาฬิกาหรูมันชอบแบรนด์เนมชอบรถหรูก็เพราะว่าเขาอยาก dominant เนี่ยแหละ เพราะเมื่อก่อนกูโดนกดมาไงกูโดนกดมาตลอดตอนนี้กูพังงาดแล้วเว้ยน้องเนี่ยเนี่ยมันเลยขายง่ายมากเจอสไตล์เนี้ยถ้าเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าทางนะครับหวานเจี๊ยบนะเพราะงั้น dominant นะครับแนะนำไปตามนี้เลยแต่ระวังอย่างหนึ่งเลยครับสไตล์ dominant คือถ้าคุณทำเขาผิดหวังเนี่ย ชิบหายครับโดนด่ายับ เออผมเป็นว่าเวลาตอนนี้ผมมีอำนาจประมาณนึงใช่ไหม ผมอาจจะไม่ได้รับการบริการที่ดีอ่ะสมัยผมยังเป็นแค่ลูกจ้างกระจอกกระจอกเนี่ยผมก็ไม่หือไม่อือนะก็ไปบ่นในโซเชียลแต่ถ้าตอนนี้ดิมันไม่รู้เป็นไรมัน dominant มันซัดเลยเออผมว่าคุณเป็นถ้าใครแบบเข้าใจเรื่องนี้แม่งเป็นนิสัยอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างนะครับอ่ะสไตล์ dominant นะครับ ตัวที่สองครับตัว I ครับ influence influence มันมาจากว่าอิทธิพลชอบที่จะแบบไป มี ปั่นคนอื่นได้อะเออสามารถที่จะแบบหาพรรคหาพวกอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าหาพรรคหาพวกเป็นมิตรลูกค้าสไตล์เนี้ย เป็นมิตรเปิดเผยนะครับเน้นปฏิสัมพันธ์เน้นเน้น relation เออชอบความสนุกสนานเอาเป็นว่า influence ลูกค้ากลุ่มเนี้ยผมใช้คำก็ได้ลูกค้าที่ชอบ relationship ลูกค้าที่ชอบแบบเออให้เป็นกันเองเป็นมิตรนะครับลูกค้ากลุ่มเนี้ย ง่ายๆเลยก็คือว่าเราต้องขายโดยการแบบเน้นความสนุกอะ เน้นความเป็นกันเองใช้คำนี้เป็นกันเองเรียกเป็นพี่เป็นน้องนะครับไอ้อันเนี้ยมันความน่าเชื่อถือเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องโอ้โหแบบขั้นเทพแต่มันก็ต้องมีนะเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดขายกลุ่มเนี้ยแล้วเรามาจากการเป็นคนรู้จักแนะนำอะครับ บอกเลยว่ามันจะง่ายนะครับคนกลุ่มนี้สังเกตง่ายๆคือจะ friendly นะครับ friendly ช่างคุยคุณคุยมากกว่าเขาเขาก็ฟังนะครับหรือถ้าเราชวนคุยแบบถูกเรื่องคุยเรื่องสัพเพเหระคือคุยได้เรื่อยๆลูกค้ากลุ่มนี้ง่ายๆจะเป็นสไตล์แบบผู้จัดการลงมา นะครับ คือตำแหน่งอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เป็นนายใหญ่ไอ้นายใหญ่แม่งส่วนใหญ่ dominant พูดเลย แต่ถ้ากลุ่มเนี้ยก็จะเน้นว่าเฮ้ยนึกถึงผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อจะเห็นภาพเลย เป็นกันเองเออมาบ่อยๆ เอาขนมมาฝากหวัดดีครับผมน้องแพนครับ บางทีมันซื้อเพราะความสนิทเนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเราก็เน้นการสนทนาพูดคุยแวะมาหานะครับ พยายามชวนหรือจดจำนะครับ ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็เนี่ยเข้าทางนี้หรือให้คนรู้จักแนะนำมานะครับ หรือพาไปทำกิจกรรมอ่ะกลุ่มนี้จะชอบมากพวก manager เนี่ยเช่นพาไปกินข้าวพาไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้การปฏิสัมพันธ์เนี่ยกับคนที่เป็นพวกกลุ่ม influence หรือ relationship นำเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เราก็จะจากนั้นเวลาขายมันจะง่ายมากเลย ก็ค่อยๆบอกว่าเออสินค้าเรามันดียังไงแตกต่างยังไงนะครับ ตัว S ครับอ่ะเขาย่อมาจาก steadiness นะครับ steadiness เนี่ย steady ถ้าแปลตรงมันก็คือมั่นคงแบบมั่นคงแบบเป็นคนที่แบบเฮ้ยชอบความไม่เสี่ยงนะ ตรงกันข้ามกับ dominant นะชอบไม่เสี่ยง ชอบอะไรที่มันแบบมีข้อมูลชัดเจนถูกต้อง แสดงว่ากลุ่มนี้ก่อนซื้อเป็นไงครับ การตัดสินใจต้องมีข้อมูลเต็ม ต้องน่าเชื่อถือต้องปลอดภัยต้องแบบเช็คกูเช็คทุกมุม ผมว่าคุณต้องเจอลูกค้าสไตล์เนี้ยทุกวงการ ลูกค้าสไตล์เนี้ยคือแม่งเช็คมีโบชัวมีเว็บไซต์ YouTube รีวิวกูดูแม่งหมด หรือถ้าเป็น B2B ก็เรียกมา demo หมด ต้องมีทำคะแนนทำสกอร์ คือกว่าจะซื้อเนี่ยต้องชัวร์ว่าไอเนี่ยผลประโยชน์ดีสุด หรือคุณสมบัติดีสุด คุณเคยเห็นคนซื้อรถแล้วแบบต้องแบบเช็คทุกอย่างไหมเทียบมันทุกๆ feature เดี๋ยวนี้ผมแม่งช่างแม่งอ่ะคือกูชอบเนี่ยเออขับแล้วดีกูซื้อเลย แต่กลุ่มที่เป็นอีกกลุ่มนึงอ่ะโอ้โหกูต้องเช็คแบบทุกตารางทำเป็นตารางเลยนะ อันนี้มีอันนี้ไม่มี option นี้มันน้อยกว่า option นี้มากกว่าราคาเงินส่วนลดนะครับ แสดงว่ารอบคอบมาก อ่าแสดงว่าถ้าขายกลุ่มเนี้ยง่ายๆเลยต้องเสิร์ฟเลยข้อมูลเนี่ยต้องพร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยสร้างความมั่นใจให้คุณได้นะ สัญญงสัญญาเป็นแล้วล่ะสอนหมด คุณสมบัติฟีเจอร์อะไรเทียบมาให้หมดนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยว่าตรงๆเลยก็คือตอบข้อสงสัยก็ต้องตอบให้เคลียร์ต้องเน้นข้อมูลนะครับ ผลแพ้ชนะเนี่ยบอกเลยอยู่ที่การเตรียมตัวพวกนี้แหละนะสำหรับ Steady ผมว่าก็ไม่ยากนะ เพียงแต่เราต้องใช้เวลาในการให้เขาเนี่ยได้พิจารณาแล้วเราเองก็ต้องเตรียมข้อมูลให้ครบนะครับ สุดท้ายครับตัว C นะครับ conscientiousness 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 เออนะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เน้นเรื่องของ ผลลัพธ์ อ่ากลุ่มนี้จะเน้นเรื่องของ คุณภาพมาตรฐานความแม่นยำผลลัพธ์ ลูกค้ากลุ่มนี้วัดกันตรงๆที่ผลลัพธ์นั่นเองนะครับ อ่ะมันอาจจะต่างกับ steadiness steadiness คือแบบเฮ้ยกูต้องเช็คเยอะๆกูเอาชัวร์ แต่ conscientiousness อ่ะผมเรียกผิดมันจะต้องเน้นเรื่องของผลลัพธ์เลยนะครับแสดงว่าตัวเลขนั่นเองครับโดยเฉพาะ B2B นะสำคัญมากอย่างเช่นงานแนวแนว engineering ไอ ที อย่างเงี้ยลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเน้นที่ดูผลลัพธ์ว่าทำได้จริงๆไหม อันเนี้ยชัดเจนนะว่าเราจำเป็นต้องทำข้อมูลเชิงประสิทธิภาพเนี่ยหรือเชิงตัวเลขเนี่ยการวัดผลต่างๆเนี่ยก็ต้องครบถ้วนมีคำตอบแบบเชิงวิเคราะห์อะไรที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยพูดง่ายๆคือตัวสินค้าเนี่ยจะเป็นตัวแบบตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับกลุ่มนี้ลองง่ายๆอย่างคุณขายโซลาร์เซลล์เนี่ยคุณขาย solar rooftop ก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณต้องคำนวณตัวเลขการคุ้มทุนคืนทุนรอใช่ปะหรือว่าการลงทุนการที่จะลดค่าไฟในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยหรือว่าค่า maintenance ค่าอะไรต่างๆอ่ะคืออันเนี้ยแพ้ชนะกันที่ผลลัพธ์เลยเช่นคุณสามารถคืนทุนภายในเท่านี้ระยะเวลาประกันเท่านี้เก่งกว่าคู่แข่งเนี่ย อันเนี้ยบอกเลยว่าชนะนะครับแสดงว่าถ้าคุณเจอลูกค้ากลุ่มเนี้ย สังเกตง่ายๆคือเวลาอยู่ที่ผลิตภัณฑ์เห็นไหมเช่นถ้าเกิดเราเน้นผลิตภัณฑ์ที่มันต้องสู้ด้วยตัวสินค้าเอาชนะกันที่แบบความเทพของตัว product เลยอ่ะคุณจะขายง่ายมากเพราะว่าคุณจะเจอว่าแนวโน้มลูกค้ากลุ่มนี้มีเยอะแต่ถ้าคุณขายพวกสินค้าใหม่ๆอะไรที่แบบแล้วไปเจอหัวหัวได้เนี่ยคุณเจอคนสไตล์ dominant เนี่ยก็ถือว่าง่ายเพราะอำนาจการตัดสินใจมันเร็วนะครับหรือถ้าคุณขายอะไรที่มันขายเรื่อยๆอาจจะของไม่ได้แบบเด่นมากอะไรเงี้ยคุณต้องไปขายคนซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่มันมันจริงนะมันแปลกมากลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบ เป็นกลุ่ม influence น่ะก็คือกลุ่มที่แบบชอบเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเออแบบบางทีของเรามันไม่ได้ต่างกับคู่แข่งมากอ่ะแต่กูสนิทมากกว่ากูก็ชนะเลยถูกไหม สุดท้ายก็กลุ่ม steadiness อ่ะ steadiness ง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าคุณทำ option หรือว่าคุณสมบัติเพิ่มอ่ะ value added อ่ะให้มันเด่นขึ้นมามากกว่าคู่แข่งได้อ่ะหรือให้โปรโมชั่นเนี่ยสมมติของมันเท่ากันแต่โปรโมชั่นเราดีกว่าเนี่ยคุณก็ให้มากกว่าลูกค้ากลุ่มนี้จะซื้อคุณนะครับเนี่ยแหละคือวิธีการจัดการลูกค้าสี่แบบนี้นะครับในเชิงพฤติกรรมการซื้อแล้วกันนะหรือว่าเชิงนิสัยการสื่อสารนะครับหวังว่าจะเอาไปคัดกรองลูกค้าได้ดีขึ้นนะถ้าเกิดว่า จะจัดกลุ่มไปสอนเซลล์เนี่ยให้เอาโมเดล DISC Model เนี่ยแหละไปสอนผมว่าง่ายนะครับเข้าใจได้ง่ายก็ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ